ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เขาปิดนะสมมติเลย
ฮะ
เขาพูดนะ
ไปส่งแม่อีกุ้งเขาก็มามึงไปส่งอีกุ้ง
เออ
ว่าบ่จะไปส่ง
บุกสวน เกษตรอีกแล้ว
อ้าวเขาสั่งกินแล้วเฮ้ยว่าบ่ยังเมื่อส่งแล้วคืองานเขาบ่
มาแวะซื้อข้าวโพดให้ป้าเทนพี่น้องเอ้ย
แย่แต่มาแต่น้ำมันเขามาแต่บ้านเขา
มาแวะซื้อข้าวโพดให้ป้าเทนซื้อเมื่อน้ำมงเลยมาแวะซื้อ ขายนั่นแหละกับป้า
สามผักซาวจ้า
เอา
สบายดีพี่น้อง
สามพักเช้าเอาหนึ่งร้อยบาท
เออ ขายที่สวนนะสามผักซาว
โอ้ป้าพี่น้องบุก
ขายไปเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ไปเบิ่ง บุกไปเบิ่งสวนน้ำเราก่อน สวนหญ้าไปเบิ่งพวกเราอ่ะไปบ่
แม่มาเบิ่งนะแม่
ยังไง ปล่อยยางก่อนดิ คุณนะลูกคุณนะ เห็นพ่อมาไว้ แม่ซื้อข้าวโพดมาให้ในเด้อว่าซั่น
มึกจะสิไก่สวน
มันบ่ได้แม่นทางผ่านไปแล้วเนาะผ่านไปว่าไกลบุก
บ่แหละ ไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ยจากทางอัน เมื่อน้ำโมงมาเนี่ยก็ได้เนาะสิเป็นแยกขึ้นมาอีกอันนี้เนาะ บ่แม่นสิแคมทางเลยเด้เนี่ย
ซื้อซื้อค่าสวนสามพักซาว
เพิ่นว่า
เขาเอาไปขายผมดวงไปจ้ะ
อืม จองแหละ ก็เพื่อเขาเจ้าสิปลูกได้ ฮะ อันนี้อยู่เทิงก็มีหน่อยหนึง ไปพี่น้องนำเราไป
พ่อว่ากลัวแล้วนะ
สามหมากซาวอร่อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็ได้สิบห้าหมากพี่น้องเอ้ย ต้นละจังหมากเนาะ สี่ผมบ่ หรือสาม
สอง
ฮะ เด็กกำลังมีหมากกับทั้งลุ่มนี่ก็มีนี่ แต่ว่าหมากง่ายนะยันหมากเดี่ยวแล้วเขาว่าเนาะ ไปย่างลูกย่างนี่ย่างน้ำแม่นี่ อืมที่เป็นห้องปลารุ่นพี่น้องนี่เนาะ โอ้ เจ้าเก็บจากมือเลยเอ้ย
ได้โอ้ยทางก็ปิดเช่าเลยได้ทางก็ว่าเช่าเลยนะ
ข้าวโพดนี่แหละ เอ อ
ไปเลือกอยู่ไหนยันมาแก้ไหน
<laughs> เออให้เพิ่นเลือกเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาตัวน้อยมันได้ใส่เอ้ย
เดี๋ยวปุ๊บ
ตัวน้อยมันนี่ได้ใส่
โอ้ยอันนี้มันบ่มีอิหยังเราไม่ตระดักมันบ่มีในดอก
แนวนั้นบ่ ได้ต้นละหน่วยนี่บ่
เอ้ยได้ต้นละหน่วยเลย
เอาแนวนั้นบ่เอ้ย
พระจ้องไว้อย่างนี้ป่ามันสิตื้อเนาะ
แนวนั้นบ่ เอาละว่ามันสิได้ฮอดช่องฮอดสาม
โอ้ยชักฟ้าไว้มันก็บ่ได้ดอก
มันบ่มีในบ่
บ่แล้วบ่ได้เป็นนายซ้อนกัน
เออ โอ้ยได้ต้นละหมากเนาะ
โอ้ยได้ต้นละหมา
อืม
ยันบ่แก่ค่ะ
โดยโดยโดย
หมอยใช่
ยุคตัวนึงเนาะ
หมอยกับมาอันขัวอันยังบ่งเบิดเลย
ยุคตัวนึง
อืม
พวกนั้นพักละสองสาม
นะบ่ได้อันนั้นได้ ยุคตัวนึงนะบ่แก้คำว่ายุคสองเดือน
มันมีอันนี้ของถั่วดินน้องไผ่เสือเอ้ยนี่นะ
น้ำข่อยนี่แล
โอ้
ว้
ตัวดินเพิ่นก็ปลูกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะมันสิอัน ได้ดีกว่ากระโพดบ่จัก
เนี่ยตัวเสียดดินเพชรมันน่ะเด้
ย่านแต่ตัวนั้นเนาะ
ของโม่เขาน่ะเต็มยั่วยั่วอยู่
เออ ยังยังอยู่บ่โม่เพิ่นน่ะ
ย่างอยู่ ตัวอันนั้นเด้ตัวหมากฝ่ายมันเห็นเด้
อืม โดยโดยโดย ต้นมันก็ไปให้งัวบ่เอ้ย
เขาก็ปลูกแล้วมันก็มันขุดบ่ได้มันหมักหิน มันแข็ง
เออ มันแข็งเนาะ
แล้วประกาศมันคุ้มเก่าอันนี้นะ
เออ แม่นนั่นแหละ ต้องดินมาหิน
เรื่องน้ำจะโลแล้วบ่
เป่งแล้วก็หิวหดนี่แหละก็ส่ง
อันนี้นะฮะเปิดหน้ามันได้ฟินฮักอวยมาปล่อยใช่
เออ จะอ้วยใส่เบิดให้แล้วบ่เอ้ย
เออมันลงแล้วมันอันบริยามันสายนี่แต่มันแก่เลย
เออมันไหลไปเลยแล้วบ่
ตั้งบุกเขามาที่
เออ
เนี่ย
บงเขาเนาะ
เป็นหมักอ่อนปฏิบัติอ่อนมินเลย
แม่นนั่นแหละ <laughs>
เออซอกพักกับพักกันนะมันใช้บ่มีหดในซอน
เออ
ปลูกก็ได้อยู่ได้ของตา
ซองก็ซองซื่อๆแต่ในซองมันบ่มีใน
ช้อนหมูมีใน
ปลูกอยู่นั่นนี่ได้ หักละช่องละชาม
บักสะลอยบ่จัก
บ่ โคตรหวาน
อืม คุมละสามละสี่เนาะเอ้ยสามสี่ต้น
ภาษาจากเมืองพระจันทร์เมื่อวานมันแก่โพด
เอ้ยคันกาบเหลืองน่ะบ่ได้หวานไดเออ
แท้ มันก็เช่าว่านกันกลับ
เออมื้อนี้ได้ซื้อในตลาดนะมันจะแก่หมอมีนฮอดบ่กิน บ่หวานเธอว่ะ
อันนี้ต้องเบิ่งแล้วพอดีแค่
เออ
หวาน
แน่แซ่บแล้วซะ ตัวลุ่มน่ะก็แม่นบ่เอ้ยของเจ้าน่ะ
ทั้งลูกคึ้งกันนะนะจะรู้นะ
เออ
กูความกันทั้งคนนะพวกกระจายเบิด
โอ้
มันยังกับลาย
เออ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มาแวะซื้อให้แม่น้องเทน เลาะเบิ่งสวนเพิ่นเลย หมากใหญ่คักอยู่ ต้นละฟักพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นละฟักต้นละฟัก ฮะ
สบายดีป่ะลุง
หน่วยใหญ่คักเลยเนาะ
เอ้ยเบิ่งแล้ว
ไป
เอาลงแล้ว มันจำบ่บ่เป็นไหน ขี้ไก่ มันก็เก่ากูดีเลยใส่ขี้ไก่แล้ว ปลูกกับบ่มีหอนไหน ปลูกแล้วเราบ่เฮ็ดบ่ได้สิ ชีวิตคนอันตัวเองไปจะตายครับ กูเฮ็ดได้ที่ตะกี้มันกูเฮ็ดแล้ว
ในมันน่ะเป็นป้องบ่เอ่ยหรือเป็นธง
ปิดทง
เออ
สูงเท่าไหร่ล่ะ
สามน้อยสี่น้อย
ธงหนึ่งนะ จะปลูกมดธงบ่เนี่ยนะ
ก็แล้วจัก นักกันนั่นแหละเขาเข้ามารวยปลูกนะ
เออธงเดียวกัน อ๋อ
คือบ่เนาะ
อืมสี่รู้ จะมาถึงว่าบุญไหนขาย
<laughs>
แต่มันอ่อนเดียวนะ
จักว่าเลือก
มันน้อยมันบ่เห็นเนาะมันถึงเบิด
ด้วงมากเนาะเอ้ย
โอ้ย
แต่ยังน้อยนะเจ้าก็ฉีดยาอยู่บ่
บริซีดและเนื้อเอา
โอ้
เด้คนบริซีดยาตายทำมันก็โคยอดมันห้าเฮ้ย
เอา เออ
เอ๊ะนะอันนี้ก็คืออะไรเนื้อแหละเอาไม้อันนะ เกี่ยวออกมายอดมันนะ
อืม
นะเอาเห็นทางลาดอันเพิ่นผู้ฉีดยาว่าได้ยาดีจะตายทั้งก็ขอโทษ
เออ
น่ากินด้วย
สามหมากสาบาทเพิ่นว่า ยามล้มแห้งที่ล้มเลยเนาะเอ้ยนี่นะ มันต้นทงมาเลย ยังบ่พอบ่
พอแล้ว
อ๋อ
เอาแถมเพิ่มพักน้องมิน
<laughs> มีแถมอีกได้พี่น้องเอ้ย
ว่าเออ
ป่ารุ่น
ส่งผักมันด้วย
โดยโดยปะ
ขอบใจคือกันขอบใจหลายๆ
ขอบใจได้หลายๆป้าเอ้ย โดย
มาหอนหัวหอนชวนเอา
โดยขอบมกขอบใจได้หลาย
ปลูกปลูกหญ้าพวกนี้เขาช่วยหญ้าเขาเมาหนู เขาก็ปลูกดอกบัดนี้
เนี่ยนั่นแล้วกูก็จะเฮ็ดบ่ได้นะ
ซอยกับเมาไปตากกับเมา
คอยก็เมาตากก็เมาเฮ็ดหญ้าเฮ็ดชานี่ก็ ปัดไปปิดพุ่น
เอ๊ะ
จนสิตาย
เออ
เออ
กูบ่ได้รีเอาง่ามัน
บัดเฮาซอยแล้วเมาบ่เอ้ย
เมาหยา
ใช้ทงไว้โลด
เออ
กูเมากูรีรีเลยกูใช้ทงไว้โลด
เอาแก้กันบ่
มันบ่แก้แล้วเฮ้ยมันเฮ็ดบ่ได้
เอา
<laughs>
มันยังบ่ได้เฮ็ด
ไปให้งัวแล้วเนาะเอ้ยบัดนี้ โอ้ โดยโดยโดย
อ่าขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
ไปก่อน โดยโดยขอมาขอบใจหลายๆคือกันเลยเอ้ย โอ้ เอาอันนี้ห้องปลารวยเพิ่นว่านี่พี่น้องเอ้ย หลายขนาดเลย มีแต่ฟักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ถั่วเพิ่นอันนี้เนาะ ฝักยาว อืมให้เหยื่อขับปุ่นแซ่บได้พี่น้องนี่ ตัวฝักยาวเนี่ย สิเป็นมักเล่นเพิ่นอันนี้เนาะ ไปเมื่อพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวโพดแล้ว เมื่อให้แม่น้องเทน ไผใช้ยางอยู่นะ บ่แม่น
ป้านี่ทำเพิ่นไปฉาย แม่เจ้านะ
อืม
บ่ได้ออกมา เอออยู่บ้าน
มาซื้อว่าข้าวโพดเพิ่นไหมไง ไปเมื่อเฮาก็ได้สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เจ้าไปยัง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องปลายสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี